สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมะลิ Miso Channel พบกันมื้อนี้จะเอา สิบ ข้อคิดดีๆ ที่ได้จากหนังสือกฎแห่งกระจก ถ้าเป็นความลาวเฮาก็แม่นกฎแห่งแว่นนั่นเองเนาะ อ่า อันนี้เฮาก็มาเข้าใจว่ากระจกมันแม่นหยังเนาะ หรือว่าแว่นเนาะ คำว่าแว่นนี้มันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวเฮาเนาะ สะท้อนให้เห็นเฮาอยู่ในหั้นเนาะว่าเฮาเป็นแนวใดเนาะ โดยเฮาเห็นจากลักษณะภายนอก เดี๋ยวเฮาจะมาเอาข้อคิดจากหนังสือตัวนี้เนาะว่ามันมีหยังแด่เนาะ ซึ่งมี สิบ ข้อคิดนำกัน ไปเบิ่งนำกันเลย ข้อที่หนึ่ง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นล้วนมาจากเหตุที่เฮากระทำ อ่า แม่นแล้วเนาะ ก็คือเฮ็ดสิ่งใดสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นเนาะ ทุกอย่างเลย ข้อที่สอง ทุกคนต่างมีจุดเด่นและความสามารถเฉพาะตัว สำหรับข้อนี้เนาะ ข้อยเห็นดีอย่างยิ่ง บางครั้งเนาะ เราก็บ่จำเป็นต้องไปตัดสินคนใดคนหนึ่งเนาะว่าเขาเจ้าบ่เก่งหรือบ่มีความสามารถเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ล้วนแต่มีจุดเด่นของไผของลาว บ่ต่างหยังกับเราไปคิดว่าเป็นหยังเนาะปลาจึงขึ้นกกไม้บ่ได้แต่ลอยน้ำได้ แต่ว่าเป็นหยังลิงขึ้นกกไม้ได้แต่ลอยน้ำบ่ได้เนาะ อันนี้ทุกคนก็ต่างมีจุดเด่นของไผลาวเนาะ ฉะนั้นเราบ่สามารถไปตัดสินได้เลย ข้อที่สาม การให้อภัยเฮ็ดให้เราอยู่กับปัจจุบัน เพราะเราได้ปลดปล่อยอดีตไปแล้ว ข้อนี้ดีหลาย ข้อที่สี่ ทุกปัญหาเกิดขึ้นเพื่อเฮ็ดให้เราเติบโต ข้อนี้แต่ก่อนเนาะ ข้อยเป็นคนหนึ่งที่ว่าบางครั้งนะเราเจอปัญหาแล้วเราก็กลับมาคิดกับตัวเองว่า โอ้ เป็นหยังเนาะชีวิตเรายังมาเจอแบบนี้เด้เนาะ แต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะเผชิญกับปัญหานั้นและชอกวิธีทางแก้ไขเนาะ ก็จะเฮ็ดให้เราเรียนรู้จากปัญหานั้น แล้วก็เป็นบทเรียนอันล้ำค่าเลยเนาะที่ว่า เออ ข้อยจะบ่ให้มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นข้อยจะรับมือแบบใดเนาะ หรือว่าในตอนหน้าในอนาคตถ้าข้อยไปเจอปัญหาที่มันยากกว่านี้เนาะ ข้อยจะต้องแก้มันแนวใดเนาะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีให้แก่เราเด้อ ข้อที่ห้า ถ้าบ่มักหยังต้องบอกไปตามตรง ข้อที่หก หาโอกาสขอบใจให้ได้หลายที่สุด อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ข้อยเริ่มปฏิบัติมาเนาะ ก็คือเราจะหาโอกาสขอบใจเนาะ ก็คือตัวเอง ขอบใจตนเองที่ว่าได้ตื่นมา ยังได้หายใจ ยังได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองอยากใช้เนาะ ขอบใจตนเองที่พยายามสู้เฮ็ดให้ตนเองได้กินอาหารแซ่บๆ ได้ไปเที่ยวบ่อนที่อยากไป ได้นอนหลับเต็มอิ่มเนาะ แล้วก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่ตนเองอยากเฮ็ด อันนี้ข้อยจะมักขอบใจตนเองอยู่เสมอ ข้อที่เจ็ด เมื่อเฮาโกรธแค้นให้เขียนระบายลงในเจีย อันนี้บ่ฮู้ว่าทุกคนก็ปฏิบัติแบบนี้บ่แต่สำหรับข้อยคำว่าโกรธแค้นสำหรับข้อยนี่ในปัจจุบันนี้เนาะข้อยรู้สึกว่าตัวเองปล่อยวางไปแล้วแล้วข้อยก็บ่ได้ปฏิบัติว่าอ่าถ้าเฮาโกรธแค้นเฮาต้องเขียนลงในเจียหรือว่าอาจจะโยมันทิ่มแต่ว่าเฮาบ่สนใจแล้วเฮาก็บ่เก็บมาคิดเนาะมันจะสบายตัวเฮาแล้วก็สบายใจเฮาข้อที่แปดอย่าตำหนิตัวเองต้องรู้จักให้อภัยตัวเอง อันนี้อ่าบางคนเนาะมักเว้าว่าอันนี้สิ่งที่ข้อยเห็นเด้อข้อยจึงมาแชร์นะเขาเจ้าเห็นใน TikTok เนาะเขาเจ้ามักเว้าว่าอ่าถ้าคุณเกิดมาหน้าตาดีโลกจะใจดีกับคุณ แต่ว่าอ่าคำเว้าแบบนี้เนาะถ้าว่ามันถูกบ่มันก็ฮักมีส่วนถูกเนาะในในบางมุมหรือว่าในในในค่านิยมที่ที่คนเฮาให้เนาะคือปัจจุบันนี้ก็ก็เห็นหลายอยู่เนาะคืออยู่ใน TikTok ก็เห็นหลายแต่ว่าใดๆก็ตามเนาะคนเฮาได้เกิดมาส่ำนี้แล้วเนาะเฮาก็ต้องต้องภูมิใจในสิ่งที่เฮาเป็นเนาะบ่ตำหนิเนาะคันถ้าว่าเฮาบ่มักตัวเองในเวอร์ชันที่เฮาเป็นเนาะสิให้ผู้อื่นมามักนี่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะเฮาต้องเริ่มจากเฮาต้องภูมิใจว่าข้อยเป็นแบบนี้ be myself เนาะต้องว่าข้อยเป็นตัวของข้อยเองเนาะก็คือแม่นข้อยก็คือข้อยเนาะข้อที่เก้าการรับฟังและแสดงความเข้าใจคือกำลังหนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนที่กำลังทุกข์ใจมักต้องการความเข้าอกเข้าใจหรือความรู้สึกร่วมหลายกว่าที่จะหาสาเหตุสำหรับข้อนี้เนาะแม่นอยากบอกทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะว่าทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกับข้อยเนาะในการแสดงความคิดเห็นลงในกองคอมเมนต์กองวิดีโอนี้เนาะเพื่อว่าเฮาจะได้ตอบโต้ซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ถ้าผู้ใดเอ่ออาจจะรู้สึกกำลังท้อบ่หรือว่ากำลังเศร้ากำลังอ่าเสียใจบ่ถ้าว่าการระบายสิ่งที่เฮาสามารถเว้าออกไปได้เนาะอยู่ในกล่องคอมเมนต์นี้หรือว่าอันใดก็แล้วแต่เนาะก็ยินดีเนาะที่ว่าจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งเนาะที่จะสามารถเฮ็ดพอดแคสต์ลงเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้แก่ทุกๆคนเนาะเพราะว่าข้อยข้อยรู้เลยว่าการที่เฮาพบปัญหาเนาะเฮาจะรู้สึกน้อยใจเฮาจะโอ๊ยแบบว่าบางครั้งก็รู้สึกว่ามืดแปดด้านนั่นแหละแต่ถ้ามีคนที่เข้าอกเข้าใจมันจะเป็นการดีซึ่งข้อยก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนเด้อข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้วในความสัมพันธ์ต้องมีระยะห่างที่เหมาะสม ข้อนี้ ตัวนี้ในความสัมพันธ์เนาะต้องมีระยะห่างที่เหมาะสม คันถ้าว่าเราแปลไปในหลายๆมุมมองเนาะ ก็คือ เอ่ออาจจะเป็นการให้เกียรติเนาะซึ่งกันและกันเนาะก็คือการที่บ่ได้เฮ็ดให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะอึดอัดเวลาอยู่นำเราเนาะเราก็ต้องเราก็ต้องรู้ว่าโอเค อ่าตอนนี้เนาะเราสามารถ พบกันได้เราก็พบกันเนาะหรือว่าเราจะบ่ได้บังคับว่าโอ๊ย เราต้องเราต้องมาหากันได้เราต้อง เอ่อไปไสก็ไปนำกันได้เนาะอันนี้ ความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในทางแฟนเนาะหรือว่าอาจจะเป็นในทางเพื่อนเนาะก็ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่ดีที่สุดเนาะก็คือการมีความสัมพันธ์ก็คือต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมเนาะ เพราะว่าบ่มีทุกคนดอกที่ว่าจะว่างไปไสก็ไปนำเราได้ทุกบ่อนเนาะ <laughs> กาทุกคนอันนี้จะเป็นสิบข้อคิดเนาะที่ได้จากหนังสือกฎแห่งกระจกเนาะ ก็หวังว่าทุกคนที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ก็จะมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นในการใช้ชีวิตในการรู้จักตนเองในการให้อภัยตนเองแล้วก็ขอบใจตนเอง อย่าลืมเนาะว่าช่องมะลิ Miso Channel เนาะยินดีต้อนรับทุกคนที่ได้เข้ามาฟังเนาะถ้าว่ามีหยังก็คอมเมนต์ลงได้หรือว่าอยากให้เฮ็ดหัวข้อเกี่ยวกับอันใดเนาะก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย